สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับ Kru.Wubwao ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
เด็กๆ คะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้คือ เรื่องการเกิดเสียงสูงและเสียงต่ำค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้ สอง สื่อสารและนำความรู้เรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม พอใจในประสบการณ์เรียนรู้ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะเรียนรู้การเกิดเสียงสูงเสียงต่ำผ่านกิจกรรมที่ชื่อว่าเสียงนกหวีดจากหลอดค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ มีหลอด ไม้บรรทัด และกรรไกรค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ วันนี้ Kru.Wubwao นำคลิปวิดีโอสาธิตการทำสั้นๆ มาให้เด็กๆชมกันค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ในกิจกรรมของเรานะคะ Kru.Wubwao จะให้นักเรียนตัดหลอดออกเป็นสามขนาดค่ะ คือ สาม เซน ห้า เซน และ เจ็ด เซน เมื่อนักเรียนตัดแล้วและทำเป็นนกหวีดแล้ว ให้นักเรียนลองเป่าตั้งแต่ขนาด สาม เซน ห้า เซน เจ็ด เซน ตามลำดับนะคะ ขณะที่เป่าให้สังเกตเสียงที่เกิดขึ้น เสียงนกหวีดแต่ละอันนั้นมีเสียงสูงและต่ำต่างกันอย่างไรค่ะ เดี๋ยว Kru.Wubwao จะลองเป่าให้ดูนะคะ สาม เซนติเมตร ห้า เซนติเมตร และ เจ็ด เซนติเมตรค่ะ เด็กๆ คะ เสียงสูงเสียงต่ำเป็นสมบัติประการหนึ่งของเสียงที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงเรียกว่าระดับเสียง ซึ่งระดับเสียงเกิดจากความเร็วในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง การสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงในหนึ่งวินาที เรียกว่าความถี่ของเสียงมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ค่ะ การเกิดเสียงสูงและเสียงต่ำขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก การสั่นสะเทือนเร็ว เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ การสั่นสะเทือนช้า เกิดเสียงต่ำ สอง ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวน้อย มวลน้อย การสั่นสะเทือนเร็ว เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวมาก มวลมาก การสั่นสะเทือนช้า เกิดเสียงต่ำ และ สาม ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มีความตึงมาก การสั่นสะเทือนจะเร็ว เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงที่มีความตึงน้อย การสั่นสะเทือนจะช้า เกิดเสียงต่ำนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งการทดลองการเกิดเสียงสูงและเสียงต่ำในรูปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตไม้บรรทัดฝั่งซ้ายและไม้บรรทัดฝั่งขวา นักเรียนจะเห็นว่าความยาวของไม้บรรทัดฝั่งซ้าย น้อยกว่าความยาวของไม้บรรทัดฝั่งขวา ทำให้ไม้บรรทัดฝั่งซ้ายสั่นเร็วและเกิดเสียงสูง ส่วนไม้บรรทัดฝั่งขวาสั่นช้ากว่าจึงทำให้เกิดเสียงต่ำนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ จากกิจกรรมเสียงนกหวีดจากหลอด เด็กๆ จะสังเกตว่าหลอดที่มีความยาว สาม เซนติเมตร จะมีมวลน้อยสุดและความยาวน้อยสุดจึงทำให้เกิดเสียงแหลม ส่วนหลอดที่มีความยาว เจ็ด เซนติเมตร จะมีมวลมากและความยาวมากสุด จึงทำให้เกิดเสียงที่ต่ำกว่านกหวีดสองอันแรกค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ Kru.Wubwao มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆนำกลับไปฝึกทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจ อย่าลืมทำแบบหัดกันนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย